7 สาเหตุที่คนรอบข้างพาเมินหน้าไม่เข้าหาค่ะ 1. ชอบเรียกร้องหรือชอบออกคำสั่งกับเพื่อนตลอดเวลาหรือเปล่าคะ ทุกคนบนโลกใบนี้ต่างมีภาระหน้าที่และความรับผิดชอบเป็นของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น ถ้าต้องเจอกับเพื่อนในกลุ่มที่มีพฤติกรรมชอบเรียกร้อง อยากได้นู่นนี่นั่น แต่ไม่ลงมือทำมัวแต่ขอหรือบางคนนะคะ อาจถึงขั้นสั่งให้เพื่อนหรือคนอื่นๆทำในสิ่งต่างๆ หรือใช้คนอื่นเก่ง ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆค่ะ 2. เพื่อนที่คบแล้วมีทัศนคติ ติดลบอยู่ตลอดเวลา ถ้ารู้ว่าตัวเองกำลังทำพฤติกรรมเหมือนเห็นเพื่อนๆ เป็นคนที่เจอหน้าปุ๊บต้องระบายความอัดอั้น ให้เขาตั้งใจฟังในทุกๆครั้ง ก็ขอให้ระวังตัวเองให้ดีค่ะ เพราะว่าทัศนคติติดลบหรือพลังงานด้านลบเหล่านี้ มันจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรัก พากันถอยห่างออกจากคุณค่ะ 3. นึกถึงแต่ตัวเองทำตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เพื่อนจะต้องสนใจฉันให้มากกว่าเพื่อนคนนู้นเพื่อนคนนี้ เพื่อนต้องยอมรับฉันได้ในทุกเรื่อง ไม่ว่าฉันคนนี้จะทำอะไรก็ถูกเสมอ ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นพฤติกรรมที่ขอบอกเลยนะคะว่าถ้าวันนี้คุณทำพฤติกรรมตามที่บอกไปนี้ จงรู้ไว้เลยว่า คุณกำลังทำตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล จนเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆของคุณต่างพาเลิกคบคุณค่ะ 4. ตัวเองพูดคนอื่นต้องฟัง แต่เวลาคนอื่นพูดไม่เคยรับฟัง แม้ว่าเพื่อนๆแต่ละคนจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาได้พูดได้อยู่ในสถานะของผู้พูดและผู้ฟังที่ดี มันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าคุณเป็นผู้พูดอยู่ฝ่ายเดียว ไม่รับฟังอะไรเลย ไม่มีใครคบแน่นอนค่ะ 5. ค่ะ ไม่เคยสนไม่เคยแคร์ ทำร้ายความรู้สึกคนอื่นเก่ง คุณรู้ไหมคะว่า คนเหล่านี้ชอบเอาปมด้อยของเพื่อน มาล้อเล่นเป็นเรื่องสนุก และชอบพูดจาไม่รักษาน้ำใจใคร อยู่บ่อยๆก็คิดเอาเองว่าสนิทกัน เพื่อนเขาไม่ได้ถือสาอะไรค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งคำพูดและการกระทำของคุณ มันอาจทำร้ายความรู้สึกของเพื่อน มันอาจจะไปบั่นทอนความมั่นใจของเพื่อนเรา โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว 6 โกรธง่ายแม้แต่เรื่องเล็กๆเท่าฝุ่นผงค่ะถ้าใครที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้และชอบปี๊ดแตกเอาซะง่ายๆแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆหรือถึงขั้นวีนขั้นเหวี่ยงทุกๆครั้งเวลาที่ใครทำอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจ มันก็ไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นะคะว่าวันนี้คุณจะไม่มีเพื่อนอยู่ข้างกาย 7 ค่ะ เป็นคนที่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างคนประเภทนี้ไม่มีความจริงใจค่ะคุณเคยได้ยินไหมคะว่างูที่มีพิษไม่น่ากลัวเท่ากับมิตรทรยศที่หักหลัง เพราะการที่คุณจะเรียกใครสักคนว่าเป็นเพื่อนก็ต้องคิดว่า คนคนนั้นน่ะเขารักเขาหวังดีและเขาจริงใจกับคุณ จริงหรือไม่ แต่ถ้าเจอเพื่อนที่ไม่มีความจริงใจต่อหน้าพูดจาทำตัวน่ารักบอกว่ารักเราแบบนั้นรักเราแบบนี้แต่พอให้หลังแล้วนะคะก็ จากหน้ามือก็เป็นหลังมือ คุณก็อาจจะเสียหายได้เพราะเขาเอาคุณไปว่าร้ายในทุกๆครั้งที่เขามีโอกาสค่ะ เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักที่ทำให้คนเนี่ยอาจจะหนีหายไปจากคุณลองมาสำรวจตัวเองดูนะคะว่าวันนี้ค่ะเราเป็นคนแบบไหนแล้วถ้าเรารู้ค่อยๆปรับวันละนิดนะคะคุณจะมีคนที่รายล้อมและรักคุณจากใจจริงๆค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ